อโล test อโล test หยุดด่าสวกับนักการเมืองหัวตืดกันก่อน อาเขตรันวันนี้มีเรื่องราวมาบอกเกี่ยวกับฟุตบอลรายการตึง อย่างคอมมูนิตี้ชิลด์ที่บอกเลยว่านัดนี้ไม่มีชิลอย่างแน่นอน คืนวันที่ หก สิงหาคมนี้ เวลา สี่ ทุ่มตรง สองโหดจากหุบเขาอังกฤษอย่างอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้มีนัดประฝีตีนกันที่เวมบลีย์สเตเดียมศึกใหญ่ขนาดนี้มีหรือจะพลาด พูดถึงไอ้ปืนโตในปีที่แล้วก็น้ำตาจะไหลทำดีแทบตายสุดท้ายไม่มีที่อยู่นำชาวบ้านชาวไร่เขาอยู่ดีๆดันมาผีออกในช่วงท้ายกลายเป็นพระรอง มาปีนี้เลยหมายมั่นปั้นเหมาะปรับเปลี่ยนขนาดปืนแบบที่ว่าเอาให้ใหญ่และยาวขึ้นกว่าเดิมหวังพิชิตจุดสุดยอดให้ได้ในปีนี้แม้ถ้วยรายการนี้จะดูไม่เปรี้ยงปังเหมือนดังเช่นรายการอื่นแต่ก็ถือว่าเติมใจเติมปอดก่อนจะลงสนามในอีกไม่กี่วันกับรายการโหนกระแสจะบ้าล่ะรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เกือบจะได้แชมป์ในฤดูกาลที่แล้วต่างหากและนัดนี้ได้ล้างตาล้างแค้นโดยตรงกับทีมที่อยู่ๆก็ตัดหน้าคว้าถ้วยไปครองอย่างแมนซิตี้ถ้านัดนี้ข้าไม่ฆ่าเจ้าเจ้าก็คงจะฆ่าข้าข้าเลยต้องฆ่าเจ้าเพื่อไม่ให้เจ้าไม่เหลือข้าได้ฆ่าข้าใครมียาดมไม่ขอหน่อยข้ามมาทางไอ้หนุ่มชาวเรืออย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เดินมาปีนี้อย่างกับพระเอกหนัง เอ วี ยังไงอย่างนั้นนอกจากทำผลงานได้ดีแล้วยังมีแต่คนอิจฉาตาร้อนเต็มไปหมดพวกเขาจบฤดูกาลก่อนด้วยฟอร์มที่เหนือจะต้านงานนี้เพิ่มลดปรับทัพจัดขบวนก็ชวนให้สยองเหลือเกินสำหรับทีมคู่แข่งพวกเขามีความมั่นใจเต็มกระเป๋าบวกกับความเชื่อใจในระบบที่หลายคนยกให้ว่านี่แหละ very good ฤดูกาลนี้ถ้าจะโชว์ดุข่มชาวบ้านไว้ก่อนก็ต้องจัดกันตั้งแต่ตอนนี้นี่แหละเรียกความคึกเข้าสู่ทีมด้วยถ้วยใบนี้ก็ดูดีใช้ได้นะเออสถิติการพบเจอกันของทั้งสองทีมหวดกันมาแบบรู้หมดว่าไฟที่ตูดมีกี่เม็ดจาก หกสิบสอง เกมที่เคยห้ำหั่นกันไว้ชัดเจนว่าแบ่งกันไปเกือบทีมละครึ่งนอนชนะ ยี่สิบหก แมนซิชนะ ยี่สิบห้า และทั้งสองทีมก็มาเสมอกันที่ สิบเอ็ด ครั้งแต่สถิติช่วงหลังนั้นดูเหมือนว่าชาวเรือจะกินรวบไม่แบ่งใครซ้ำยังยิงได้ในแต่ละนัดก็จัดหนักจัดเต็มจนปืนแตกเหลือแต่ด้ามหรือก็หลายคราบัดนี้คงถึงเวลาล้างตาแล้วกระมังสำหรับเหล่าปืนโตและผมจะพูดภาษาโบราณเพื่อฟอร์มช่วงอุ่นเครื่องจริงๆก็มีให้ดูนั่นแหละแต่อย่าไปสนใจมันนักเลยเพราะเขาไม่ได้เอาจริงเอาจังถึงขั้นจะต้องตายกันไปข้างหนึ่งเลยคิดว่าคงไม่แสดงผลอะไรถึงนัดนี้มากมายนักหรอกความสนุกของพรีเมียร์ลีกใกล้เข้ามาเต็มทีเราก็มากระตุ้นความคึกคักกันที่รายการนี้กันไปก่อนและติดตามช่องของกระผมเอาไว้ด้วยจะได้รายงานให้ได้ทราบกันว่าใครลงเตะกับใครวันวอเวลานอนไหนกันบ้างโอเคนะลาละ